คลิปวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารีวิวบ้าน 84 ตารางวา ราคาไม่ถึง 4 ล้านบาท แล้วคลิปวันนี้จะเป็นยังไง อยากให้เราติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living เชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะชีพาท่านผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่โครงการหนึ่งนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เส้นเชียงใหม่ลำปางเลยนะคะ การเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลย วิ่งเข้าเมืองนะคะแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปโรงเรียนนานาชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ABS นะคะ หรือว่า Unity Concord นะคะ ก็ใกล้ๆค่ะประมาณสัก 10 นาทีเท่านั้นค่ะ โครงการที่ว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ diya valley ซุปเปอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะอยากทราบ location นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ สามารถกดลิงก์นะคะ แล้วก็สามารถดู GPS ได้เลยว่า location อยู่ตรงไหนนะคะ ใช่ location ที่คุณสนใจหรือเปล่านะคะ และก็บ้านวันนี้ที่เราจะพาท่านผู้ชมมารีวิวกันนะคะ จะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้องการจะขายหลังนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านหลังนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ที่ดินกันก่อนนะคะ ที่ดินค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นแปลงริมนะคะ อยู่สุดซอยเลยนะคะ เงียบสงบค่ะ แล้วก็ไม่มีรถวิ่งผ่านหน้าบ้านของเรานะคะ ก็ที่ดินนะคะอยู่ที่ 84 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ราคาขายนะคะอยู่ที่ 3,750,000 บาทค่ะ ราคานี้ก็ฟรีโอนให้ด้วยนะคะ แถมยังมีของแถมมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะคะ ไปทีละจุดละกัน พื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะคะ จอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็เขาปูกระเบื้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของนะคะ นี่เลย สามารถเก็บของอุปกรณ์ทำสวนอะไรต่างๆ ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของสนามหญ้าหน้าบ้านฝั่งนี้กันนิดนึงค่ะ หน้าบ้านนะคะมีพื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาปูสนามหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกหญ้านะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ จัดสวนให้ตามรูปแบบแบบนี้เลยให้ไปหมดเลยนะคะ หลังนี้แต่งสวนได้สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ มุมนี้จะทำเป็นน้ำตกให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย และก็ยังมีในส่วนของโซนพักผ่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้สนาม อันนี้ก็แถมให้เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมตรงนี้น่ารักมากๆเลย อันนี้เขาปลูกเป็นผักสลัดนะคะ เหมือนเป็นแบบผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาปลูกให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ และของแถมจะมีอะไรปะตามไปชมกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่ 333/56 นะคะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ หันออกไปทางทิศตะวันออกค่ะท่านผู้ชมใครที่กำลังมองหาบ้านที่หันทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เป็นแปลงริมนะคะ เงียบสงบแบบนี้ก็แนะนำเลยนะคะ หลังนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ แบบผ่อนคลายจริงๆเลยนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้และก็ของแถมนะคะ อย่างแรกเลยอยากจะบอกว่าเขาจะแถมผ้าม่านนะคะ ให้ทั้งหลังเลยนะคะ จะเป็นม่านทั้งแบบทึบและก็แบบโปร่งให้นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะท่านผู้ชมคะพื้นที่ตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถวางเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะคะ วางโซฟาวางทีวีอะไรต่างๆ ไว้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ1ห้องค่ะป่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันก่อน ทางเดินไปห้องน้ำค่ะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นสเต็ปเดินลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พามายังห้องน้ำตรงนี้ ชั้นล่างตรงนี้นะคะ ห้องน้ำตรงนี้เขาทำไว้สามารถอาบน้ำได้นะคะ เนื่องจากว่าชั้นล่างเราจะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เผื่อว่าแขกเราหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ หรือสมาชิกในบ้านเนี่ยมานอนชั้นล่างก็สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้ และก็บริเวณนี้นะคะทำไว้ให้วางพวกสบู่แชมพูอะไรต่างๆนะคะ เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็สุขภัณฑ์ใช้ของ American Standard ค่ะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ มีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ สามารถเก็บของอะไรต่างๆได้เลย ไปดูโซนอื่นๆกันบ้าง ด้านนี้นะคะก็จะมีห้องนอนนะคะ อีกห้องนอนหนึ่งค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ชั้นล่างมี1ห้องนอน ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทำเป็นห้องนอนก็ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะทำเป็นห้องทำงานอะไรต่างๆ เก็บของนะคะ คือหลังเนี้ยเขาให้ ทั้งพื้นที่ตัวบ้านเนาะ แล้วก็พื้นที่ที่ดินนะคะ แบบใหญ่จริงๆนะ แต่ราคาอย่างที่บอกเลยไม่ถึง4ล้านบาทนะคะ มาดูห้องครัวกันค่ะ ในครัวนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือเขาทำเป็นประตูบานเปิดปิดไว้นะคะ แบ่งโซนชัดเจนเลยนะคะ สามารถทำครัวตรงนี้ค่ะ แถมเคาน์เตอร์ครัวมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถวางเป็นเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ในอนาคตสามารถติดตั้งฮูดดูดควันตรงนี้ได้นะคะ เขาทำปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ของเตกาค่ะ ใส่มาให้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ ทางตรงนี้นะคะ จะเดินไปยังโซนซักล้าง พื้นที่โซนซักล้างตรงนี้นะคะเขาก็ปูกระเบื้องนะคะแล้วก็พื้นที่ทางด้านหลังบ้านของเราเนี่ยก็แบบมีแบบกว้างๆเลยนะคะเขาปูสนามหญ้ามาให้เต็มพื้นที่เลยหลังบ้านเนี่ยสามารถต่อเติมนะคะทำได้แบบ เป็นเหมือนห้องเก็บของหรือว่าสามารถทำเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจด้านหลังบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าลูกๆนะคะมาเล่นเตะฟุตบอลตีแบดอะไรเงี้ยนะคะพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยกว้างมากเลยจริงๆเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะว่าชั้นบนห้องนอนจะเป็นยังไงนะคะโอเคตามมาเลยค่ะ ในส่วนของบันไดตรงนี้นะคะเขาทำ top ด้วยไม้ยางพาราประสานนะคะสวยเลยนะคะตรงนี้สีเป็นสีแบบไม้สนสีเหลืองอ่อนนะทุกคน สำหรับชั้น2ตรงนี้นะคะพื้นเขาก็ปูเป็นไวนิล SPC มาให้นะคะเป็นกระเบื้องยางค่ะที่เดินแล้วสัมผัสได้เหมือนลายไม้เลยนะคะการดูแลก็สะดวกมากๆเลยเวลาเราทำน้ำหกนะคะพื้นก็ไม่บวมค่ะแล้วก็เช็ดถูทำความสะอาดอะไรก็ง่ายเนาะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็น1ห้องนอนนะคะอีก1ห้องนอนที่อยู่ชั้นบนนะคะ ด้านนี้ก็เป็นวิวสวนหลังบ้านของเรานะคะเป็นสนามหญ้าหลังบ้านเนี่ยนะคะ แล้วก็ของแถมอีกอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่เขาจะแถมให้นะคะก็คือจะแถมแอร์ค่ะแอร์เนี่ยให้ทุกห้องนอนเลยนะคะแอร์ตัวหนึ่งนี่คือหลายหมื่นบาทเลยนะอันนี้ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนี้ค่ะก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะลักษณะของห้องนอนเนี่ยก็ใกล้เคียงกันกับห้องข้างๆเลยนะคะ และก็ มาดูในส่วนของห้องน้ำกลางตรงนี้กันบ้าง ห้องน้ำนะคะตกแต่งตามสไตล์ของ Diya Valley เลยนะคะใส่กระจกบานใหญ่เลยนะคะแล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยใช้ของ American Standard ค่ะ และห้องอาบน้ำนะคะทำเป็นตู้กระจกแบบนี้ ซึ่งชีชอบมากๆเลยนะคะห้องอาบน้ำแบบนี้ค่ะเพราะว่าเวลาเราอาบน้ำน้ำมันไม่กระเด็นออกไปข้างนอกใช่ไหมคะเราสามารถปิดประตูห้องแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ของแถมอื่นๆนะคะก็จะมีระบบปลวกนะคะที่เขาอาจจะดูแลให้ถึง1ปีเลยค่ะหลังนี้ก็คือวางระบบท่อปลวกอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแท้งน้ำปั๊มน้ำนะคะก็แถมให้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญค่ะค่าส่วนกลางเขาก็จะฟรีให้1ปีนะคะค่าส่วนกลางเนี่ยปกติก็เดือนละ833 บาทนะคะเฉลี่ยนะคะแล้วก็ค่าคลับเฮาส์เนี่ยก็จะฟรีให้1ปีเลยนะคะโหคุ้มมากๆเลยตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องนอน Master Bedroom นะคะซึ่งห้องนอนนี้กว้างมากเลยค่ะท่านผู้ชม ภายในห้องนอน master นะคะ ตรงนี้ก็คือแบบกว้างมาก เพราะว่าเขาเผื่อพื้นที่ให้ทำ walk-in closet ทางฝั่งด้านนู้นนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นห้องเนี่ยเขาใส่กระเบื้องยางที่ถักเป็นลายก้างปลานะคะ ซึ่งลายก้างปลาเนี่ยเวลาเราทำลายนี้เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนเนี่ยสูงกว่าลายธรรมดานะคะ เวลาเขาทำแบบมาต่อต่อต่อกันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้องนี้นะคะเขาได้ระเบียงด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูระเบียงด้านนอกกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงที่แบบว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ถ้ามองลงไปด้านหน้าบ้านเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถของเรานะคะ แล้วก็จะยังเห็นพื้นที่สวนด้วยนะคะ กว้างๆเลยนะคะ ก็สามารถออกมารับลมนะคะ มาออกมาชิลๆอะไรตรงนี้ได้ เดี๋ยวพาไปดูโซนฝั่งนี้กันนะคะ ที่เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำในตัวอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ลักษณะของห้องน้ำนะคะ ก็ใกล้เคียงกันกับห้องน้ำกลางตรงนั้นเลยนะคะ ได้กระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ที่วางของตรงนี้นะคะ กว้างๆเลยสุขภัณฑ์ของ American Standard ค่ะ แล้วก็ ห้องอาบน้ำนะคะ ก็ยังมีที่วางของด้วยนะคะ แล้วก็มี ตู้กระจกแบบนี้นะคะ ประตูเป็นแบบบานเปิดปิดอย่างเงี้ยนะคะ เวลาอาบน้ำเนี่ยก็ น้ำไม่กระเด็นออกไปทางด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเยี่ยมชมคลับเฮาส์ตรงด้านหน้าโครงการกันนะคะ ว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้ใช้บริการบ้างนะคะพาตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่คลับเฮาส์ของโครงการแล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ และชั้นบนค่ะเขาก็จะมีห้องฟิตเนสนะคะ ที่ใส่อุปกรณ์แบบจัดเต็มเลย และก็ยังมีห้องโยคะด้วยนะคะ และส่วนกลางนะคะสามารถพาแบบลูกๆหลานๆนะคะ ไปเดินเล่นได้ด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครนะคะสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมโครงการ diya valley ซุปเปอร์แห่งนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะสอบถามไปยังที่เซลล์โครงการนะคะ เบอร์นี้ได้เลยก็คือสามารถสอบถามนะคะ location นะคะโปรโมชั่นอะไรต่างๆ สอบถามได้หมดเลย จริงๆแล้วโครงการนี้นะคะเขามีบ้านหลากหลาย type ให้เลือกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราเลือกเอา บ้านที่คุ้มค่ามากๆเลยหลังนี้นะคะ มารีวิวให้ชมกันค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันที่ไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ